เสียงล้อเครื่องบินกระแทกรันเวย์ดังสนั่น ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของบ่ายวันนั้น สนามบินนานาชาติพนมเปญถูกสั่งปิดบางส่วนอย่างเงียบงัน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยืนเรียงแถวแน่นกว่าทุกวัน ใบหน้าหลายคนซีดเผือดเหงื่อไหลทั้งที่ยังไม่เริ่มทำงานจริงจัง ข่าวลือแพร่สะพัดตั้งแต่เช้าว่า แขกระดับสูงจากจีน จะมาถึงแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นระดับที่ทำให้ผู้บริหารสนามบินต้องลงมาคุมงานด้วยตัวเอง บันไดเครื่องบินถูกเลื่อนเข้าประชิดลำตัว เครื่องเจ็ตสีขาวประดับตราราชการจีนเปิดประตูออกช้าๆ ชายวัยกลางคนในสูทสีเข้มก้าวลงมาอย่างมั่นคง สายตาเย็นเฉียบกวาดมองไปรอบสนามบินราวกับกำลังประเมินศัตรูมากกว่าสถานที่ต้อนรับ นี่ไม่ใช่การเยือนตามมารยาท นี่คือการตรวจสอบ ขบวนเจ้าหน้าที่เขมรรีบเข้ามาทำความเคารพ แต่ยังไม่ทันกล่าวคำต้อนรับชายชาวจีนก็หยุดเดินกระทันหันสายตาจ้องไปที่จุดตรวจคนเข้าเมืองซึ่งยังวุ่นวายกับเอกสารบางชุด ทำไมยังไม่พร้อม น้ำเสียงราบเรียบแต่กดดันจนบรรยากาศรอบตัวแข็งค้าง เจ้าหน้าที่ระดับกลางรีบอธิบายด้วยเสียงสั่น เอกสารบางหน้าไม่ตรงกับข้อมูลที่ส่งมาก่อน ต้องขอตรวจสอบเพิ่มเติมเพียงไม่กี่นาที แต่คำว่า ไม่กี่นาที กลับเป็นชนวน นี่หรือระบบความปลอดภัยของประเทศคุณ เสียงดังขึ้นทันทีสื่อมวลชนที่อยู่ไกลๆหันกล้องมาโดยสัญชาตญาณ ถ้ามีใครแฝงตัวเข้ามาใครจะรับผิดชอบ คำพูดเหมือนคมมีดฟันลงกลางศักดิ์ศรี เจ้าหน้าที่หลายคนหน้าเสียบางคนก้มหน้าบางคนมือสั่นพิธีต้อนรับที่เตรียมมาอย่างดีพังทลายลงในพริบตา เสียงตำหนิไหละมาไม่หยุดไล่ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจระบบรักษาความปลอดภัยไปจนถึงการบริหารระดับบนทุกคำพูดหนักแน่นชัดเจนและไร้ช่องให้โต้แย้ง สนามบินที่เคยจอแจกลับเงียบงันราวกับถูกหยุดเวลา ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ไม่กี่นาทีนี้กำลังจะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาคไม่ถึงชั่วโมงหลังเหตุการณ์ เสียงโทรศัพท์ในอาคารผู้บริหารสนามบินดังไม่ขาดสาย ห้องประชุมชั้นบนถูกเรียกใช้กระทันหัน ผู้บริหารระดับสูงนั่งเรียงกันด้วยสีหน้าหนักอึ้ง แอร์เย็นจัดแต่ไม่มีใครรู้สึกสบาย คลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือเริ่มหลุดออกไปอย่างรวดเร็ว มุมกล้องสั่นเล็กน้อยแต่เสียงตำหนิภาษาจีนที่แข็งกร้าวกลับชัดเจนเกินพอ ภายในเวลาไม่กี่นาทีมันถูกอัปโหลดซ้ำแชร์และตัดต่อพร้อมคำบรรยายแรงที่เร้าอารมณ์ จีนองค์ลงด่าเจ้าหน้าที่เขมรยับกลางสนามบิน โซเชียลระเบิดทันทีความเห็นหลั่งไหลราวน้ำป่าบางคนโกรธบางคนอับอายบางคนเริ่มตั้งคำถามว่าประเทศกำลังถูกมองอย่างไรในสายตาอำนาจใหญ่ ด้านนอกห้องแถลงข่าวถูกจัดอย่างเร่งรีบ โฆษกกระทรวงคมนาคมขึ้นโพเดียมด้วยท่าทีมั่นใจเกินจริง เขาพูดถึงความเข้าใจผิดเล็กน้อย และการสื่อสารคลาดเคลื่อน ก่อนจะหันประเด็นไปยังต้นตอใหม่ ข่าวที่ถูกเผยแพร่มีการบิดเบือนจากสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะสื่อไทยที่พยายามปั่นกระแสให้เกิดความแตกแยก คำพูดนั้นถูกส่งต่อไปยังพาดหัวข่าวทันที ความรับผิดชอบถูกผลักออกไปนอกประเทศอย่างรวดเร็วราวกับซ้อมมาแล้ว เสียงวิจารณ์เริ่มเปลี่ยนที่จากความบกพร่องของระบบกลายเป็นการโต้เถียงเรื่องใครคือผู้สร้างเรื่อง แต่ในห้องรับรองพิเศษของสนามบิน ท่านหลิวนั่งนิ่งมองหน้าจอแท็บเล็ตที่รายงานข่าวหลายภาษาไหลผ่านไม่หยุด เขาไม่พูดอะไรเพียงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ความเงียบของเขาน่ากลัวกว่าคำด่าเมื่อชั่วโมงก่อนหลายเท่า เพราะทุกคนที่อยู่ใกล้รู้ดีว่าเมื่อปักกิ่งยังไม่พูด นั่นหมายความว่าเกมยังไม่เริ่ม แต่กำลังจะรุนแรงขึ้น3 วันผ่านไป กระแสข่าวบนผิวเผินเริ่มซาลงแต่ภายในอาคารรัฐบาลความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ห้องประชุมลับถูกใช้ต่อเนื่องเอกสารปั๊มตรา ลับมาก วางซ้อนกันบนโต๊ะไม้ยาวเสียงประตูปิดแน่นทุกครั้งที่การประชุมเริ่มต้น รายงานฉบับหนึ่งถูกเลื่อนมาที่กลางโต๊ะ ระบุรายละเอียดที่ไม่เคยปรากฏในแถลงข่าว ระบบกล้องบางจุดของสนามบินถูกปิดชั่วคราวในช่วงเวลาสำคัญ รายชื่อบุคคลที่เข้าถึงพื้นที่พิเศษไม่ตรงกับบันทึก และที่อันตรายที่สุด กำหนดการเดินทางของคณะจีนหลุดออกไปก่อนเครื่องลงจอดหลายชั่วโมง ไม่มีใครกล้าพูดว่า ความบังเอิญ ในเวลาเดียวกันนักข่าวไทยคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เก่าในห้องเช่าเล็กๆ เขาหยุดดูคลิปต้นฉบับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะสังเกตสิ่งผิดปกติเสียงบางช่วงถูกตัดต่อจังหวะคำพูดไม่สอดคล้องกับภาพและไฟล์ต้นทางไม่ได้มาจากประเทศต้นเรื่อง ร่องรอยดิจิทัลชี้ไปยัง IP ในประเทศที่ 3 ประเทศที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งครั้งนี้พอดี แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ทันถูกเปิดเผย โทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นเสียงปลายสายสั้นกระชับและไม่มีการแนะนำตัว หยุดขุดถ้ายังอยากทำงานต่อ เขามองหน้าจอที่เต็มไปด้วยหลักฐาน ก่อนปิดไฟในห้องช้าๆรู้ดีว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าข่าวทั่วไป ค่ำวันเดียวกันข่าวจากจีนถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการ เพียงประโยคสั้นๆ จีนขอทบทวนโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานบางส่วน เพื่อประเมินมาตรฐานความปลอดภัย ไม่มีการกล่าวโทษ ไม่มีการเอ่ยชื่อประเทศใด แต่ผลสะเทือนนั้นชัดเจนกว่าคำประณามใดๆหุ้นร่วงการเมืองสั่นคลอนและคำสั่งโยกย้ายเงียบๆเริ่มเกิดขึ้นในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในห้องรับรองเงียบสงัดท่านหลิวยืนมองแสงไฟสนามบินยามค่ำคืน ก่อนพูดกับผู้ช่วยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เมื่อระบบมีรอยร้าว แค่สะกิดเบาๆ มันก็พังเอง และในคืนนั้นทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันว่า เรื่องนี้ไม่เคยเป็นแค่ดราม่าหน้าสื่อ แต่มันคือบทเรียนของอำนาจ ที่ไม่มีใครอยากสอบตกอีกครั้งเช้าตรู่วันถัดมา สนามบินที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ดูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงกล้องวงจรถูกเปลี่ยนใหม่ป้ายคำสั่งชั่วคราวติดเต็มพื้นที่พิเศษ เจ้าหน้าที่ระดับล่างถูกเรียกอบรมซ้ำ ขณะที่ชื่อของผู้บริหารบางคนหายไปจากระบบลงเวลาโดยไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข่าวปลดไม่มีพิธีไม่มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการ ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเงียบที่สุด คำกล่าวหาเรื่อง สื่อไทยปั่นข่าว ค่อยๆจางหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนไม่เคยมีอยู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ถูกแทนที่ด้วยข่าวการ ยกเครื่องระบบความปลอดภัยครั้งใหญ่ และความร่วมมือระยะยาวกับพันธมิตรต่างชาติ นักข่าวไทยคนนั้นนั่งดูข่าวเหล่านี้ผ่านจอเล็กๆ เขาไม่ส่งข้อมูลที่มีออกไปเขาเลือกเก็บมันไว้เพราะรู้ดีว่าความจริงบางอย่าง หากพูดเร็วเกินไปอาจไม่มีใครรอด ด้านท่านหลิววันเดินทางกลับมาถึงโดยไร้พิธีการ เครื่องบินเจ็ตจอดรออยู่เงียบๆบนรันเวย์เดียวกับวันที่เขามาถึง เขาเดินผ่านจุดตรวจที่ถูกจัดระเบียบใหม่อย่างไร้ที่ติ ไม่มีความล่าช้าไม่มีคำอธิบายเกินจำเป็น ก่อนขึ้นเครื่องเขาหยุดมองสนามบินเป็นครั้งสุดท้าย สีหน้าเรียบเฉย พอใจกับสิ่งที่เปลี่ยนไป ข่าวทำให้คนโกรธ เขาพูดเบาๆกับผู้ช่วย แต่ความเงียบทำให้คนยอม ประตูเครื่องปิดเสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำๆก่อนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทิ้งเบื้องหลังไว้เพียงสนามบินที่ถูกจัดระเบียบใหม่ และประเทศที่เรียนรู้แล้วว่า อำนาจที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องตะโกน แค่ทำให้ทุกคนรู้ว่า ใครคือคนที่ไม่ควรถูกทำให้เสียหน้าอีกเลย